เราอยู่สถานีรถไฟหาดใหญ่ครับ
ครับ โอเคไป ชุมทางหาดใหญ่
อยากเข้าไปป่ะเนี่ย
ขึ้นมาเลย
ตัวก็บอกว่าไม่ได้ ตัวเดินดีๆนะ ก้าวไปดีๆจับ
แต่ก็ไม่กล้าเข้าอ่ะ เขาจะให้เราออกมาเมื่อไหร่
ไม่ได้อ่ะ
นี่ทัวร์รถไฟวันนี้
อ่ะไป
แล้วห้องน้ำล่ะ
นี่ห้องน้ำอยู่
เป็นรถไฟเปล่าตอนนี้
เดี๋ยวเขา
คันนี้อีกสีหนึ่ง
ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวมันมีมันมีออก
มีน้ำนะ
ท่านที่มารอรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐขบวนที่สาม
ดูเองดูดู
เนี่ยเดี๋ยวก็มาต่อกันโซนเนี่ย ไปไป ตั้งเข้าไปเลย ตั้งเข้าไปเลยไหมตั้งเข้าไปแล้วต่อเต็ม ตั้งเข้าไปเลย เนี่ยเวลาเราส่งรถเครื่องเราก็เอาขึ้นไปทางนี้
ไม่อยากเข้าไป
ครับครับครับ
คนขับไหมนั่นน่ะ
ไก่ทอดแม่ค้าไข่ไก่ทอดข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่ ในสถานีมาแล้ว
ได้ไหม
โบกโบกโบก
อ่าเนี่ยแล้วเอาไฟเขียวอ่าตลอดใช่ไหมเห็นหรือยังตรงใกล้ไหมคุณโต เออที่เห็นชัดเลยไหม โอเคชัดดีมากเลย โตบ๊ายบายนะ เบอร์อะไรเนี่ยเขารับรับรับ
หนึ่งหนึ่งขบวนหนึ่ง
อ๋อ อะไร ดูไม่เห็น อ๋อเออแอร์นี่แอร์
อย่าง
ห้องอาหารห้องอาหาร
โว้รถไฟสวยมากเลยคุณโต
อ๋อก็มีคน คุณโตตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม อะไรอ่ะอะไรอ่ะอ้าวไม่สวัสดีพ่อเออ งง งง
มา อุ้ยอุ้ยระวัง ภูโตครับเป็นไงบ้าง พ่อพ่อมาแบบเซอร์ไพรส์เป็นไงบ้างครับ <laughs>
เสีย self ไปเลยใช่ไหม